ครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะใช้ ผงซักฟอก PURE เนี่ยครับ นี่กับ กล่องนี้ก็ประมาณ129 บาทครับ500 กรัมครับ เป็นผงซักฟอกอเนกประสงค์ครับเราจะมา ทดลองล้างรถกันครับเพราะว่าเขาอเนกประสงค์ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12สรรพคุณเขามี12รายการนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมจะไปอ่านนะครับเยอะเกินไป <laughs> เครื่องอเนกประสงค์ได้ทุกอย่างครับ ซักมือก็ได้ซักเครื่องเข้าในเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับ เราเอามือก็ไม่กัดมือนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่ง นี่ครับหนึ่งช้อนนี่นะครับ นะครับหนึ่งช้อนนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ หนึ่งช้อนนะครับนี่ครับคือผมใส่ไปแล้วนะครับหนึ่งช้อน เอามาดูกันครับว่าผม จะมาล้างรถด้วย ผงซักฟอกอเนกประสงค์ครับ นี่ครับ เรามาทำงานกันครับ ล้างล้อรถด้วยครับ เราซื้อหนึ่งกระป๋องนี่ก็สามารถที่จะ ใช้ได้นานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปซักผ้าด้วยนะครับล้างรถด้วยนะครับ แล้วก็ล้างเตาแก๊สได้ครับผมทดลองมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ที่จะลองใช้ดูก็ สั่งซื้อที่ผมได้นะครับ ถ้าในจังหวัดน่านก็ในอำเภอเมืองผมก็ส่งให้ฟรีครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ บวกค่าส่ง50 บาทนะครับ ท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมอยากจะซื้อราคาส่งนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกได้ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ผมจะฝากเบอร์โทรไว้ ใต้วิดีโอ YouTube ให้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็การล้างรถด้วย ผงซักฟอกเพียวนะครับ ก็จบไว้เท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อกันได้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ